สภาพอากาศวันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ควรพลาด มาดูกันว่าอากาศวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ 16 พฤศจิกายน 2568 อากาศเย็นเหนือฟ้าเย็นเหนือฝนกรมอุตุนิยมวิทยาพรอากาศแจ้งว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นเหนือฟ้าเย็นเหนือฝน ในบริเวณนี้มีลมแรงและฝนฟ้าคะนองบางแห่งเกิดขึ้นได้ภาคเหนือ และภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้า เนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนปกคลุมบริเวณประเทศไทย ตอนบนขอให้ประชาชนในบริเวณนี้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับเพราะสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้เลยทีเดียว สำหรับคลื่นลมในอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร เพราะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันขอให้ชาวเรือในบริเวณนี้เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง แต่นี่ก็ยังไม่จบเลยนะคะ อากาศแปรปรวนกำลังมาถึงช่วงวันที่ 17 ถึง 23 พฤศจิกายน 2568 ประเทศไทย ตอนบนจะมีอากาศแปรปรวน จะมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่เกิดขึ้นในระยะแรก โดยเริ่มในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคอื่นๆ จะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปอุณหภูมิจะลดลง และมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง เพราะมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ สำหรับภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ เพราะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคใต้คลื่นลมในอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังค่อนข้างแรง อ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร และห่างฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มเรือเล็กในอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 19 ถึง 23 พฤศจิกายน 2568 พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยวันนี้ค่ะ ภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้ามีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากและกำแพงเพชรอุณหภูมิต่ำสุด 18 ถึง 21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 34 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 6 ถึง 14 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 10 ถึง 15 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีลมแรงมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์และบุรีรัมย์อุณหภูมิต่ำสุด 16 ถึง 20 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28 ถึง 31 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 11 ถึง 15 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10 ถึง 30 กม.ชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกเศร้ามีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมาก บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลาอุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมแปรปรวนความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตกเศร้ามีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมาก บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ตรัง และสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ขึ้นมา ลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดตรังลงไป ลมแปรปรวนความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมง แล้วคุณเตรียมตัวไว้สำหรับสภาพอากาศวันนี้แล้วหรือยังคะ?